อัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถัพพังยังเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตาวาปหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายังตุเรสันติเกวาสัพเพนาวาปณิ วายังตุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถัพพัง ตังปัสสังภิกขเวสุตวาอริย
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้ บรรลุพระอรหันต์
往这走一圈，对吧？好嘞，
ที่
他从那边走。
ทั้งสมเด็จพระสัมมา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้แสดงโปรด พระยสะยตากุลบุตรซึ่งเกิดมา จากครอบครัว บทลำพึงลำพันมา ได้มาพบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่แห่งนี้ แล้วก็ได้สดับรับฟังพระตุลา
到后头来嘛，大家看了要走来走来。
สถานด้วย
哦，要拍里向嘛，有，侬里向去拍吧。
ก็ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา
อายุพระพุทธศาสนาให้เป็นนาถที่พึ่งของ ปัจฉิมาชนตาชนคือคนผู้เกิดมาในภายหลังต่อไป วันนี้ฝากไว้ในบัญชีขณะนี้ 9,199,999 บาท ก็เป็นเงินของญาติโยมทั้งนั้นแหละไม่ใช่เงินของอาตมาหรอก อาตมาเป็นผู้มีส่วน นำมาเท่านั้น นะ เป็นส่วนแห่งเวยาวัจจมัย ก็คือขวนขวาย ประกอบการบุญการกุศลนี้ขึ้นโยมทั้งหลายได้บริจาคทรัพย์ก็เป็นทานนามัย นะ บริจาคทรัพย์ก็เป็นทานนามัย บุญที่เกิดได้โดยการบริจาคทาน อาตมาในฐานะเป็นเวยาวัจจมัยขวนขวายประกอบในการนี้ก็เป็นบุญเหมือนกัน บุญในการขวนขวาย อันเกิดขึ้นจากการขวนขวายเพราะฉะนั้นทั้งอาตมาภาพทั้งญาติโยมทั้ง เพื่อนพระที่ติดตามกันมานี้ท่านล้วนแต่ มีส่วนบริจาคด้วยทั้งนั้น โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณ พระธรรมวราภรณ์อดีตท่านก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยพาราณสี ท่านก็บริจาคมาด้วย 100,000 บาท ตอนนั้นเรากำหนดไว้กองละ 50,000 ท่านถวายมา2 กอง นะเพื่อบูชาพระคุณ
นิกรกรพิทักษ์คุณพิสารวณิชชัยอาภรณ์คุณวรสิทธิ์รักอำนวยกิจทั้งหมดนี้รายละ 150,000 บาทนะครับ พระครูวินัยทรเทียนชัยชยทีโปคุณธเนศพลธนบุญยวัฒน์คุณธานินศรีนันทผล พระปลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณไพรัตน์คุณสวัสดิ์สาโรจน์สุวรรณคุณภักดีคุณวิมลรินหรัตนรักษ์คุณพงศธรคุณเจจันทร์บุรณเจตคุณอุไรสาโรจน์สุวรรณคุณสมชายตั้งในคุณธรรมคุณสมศักดิ์คุณจันทรักษ์กิติพลังศรี คุณวรเศรษฐ์อิสระยั่งยืนและครอบครัว คุณสงวนศรีเข็มสนคุณธนกรภัทรวัฒนกุลดร.หิรัญคุณนงเยาวรดีศรีคุณชาติชายภูสมิทธคุณสนธยากล่อมเปลี่ยน พระรัตนมงคลโมรีทั้งหมดนี้รายละ 150,000 บาทนะครับ รวมบัญชีนี้เป็นเงิน 6,300,000 บาทถ้วน บัญชีที่2นะครับคุณหญิงสุจิตราจิราธิวัฒน์มงคลกิติ 250,000 บาทคุณสุธาสินีนิติสาพรินทร์ 200,000 บาทคุณพระอาจารย์วัดป่าหลวงตามหาบัว 100,000 บาทคุณวิชัยคุณสิริพรจินดากิจสกุลชัย 100,000 บาทพลเอกสิทธิพรทัพเที่ยงและครอบครัว 100,000 บาท พระธรรมวราภรณ์วัดเครือวัน 100,000 บาทพระสุนทรธรรมพานสำนักปฏิบัติแสงธรรมสองชีวิต 100,000 บาทพันตำรวจเอกพิมเดชสารกูลและคณะ 100,000 บาทพระอมรมุนีสุทินวัดวิชิตารามสหรัฐอเมริกา 51,000 บาท พระธรรมทัชมุนีวัดปทุมวนารามคุณสุเมธแสงนิ่มนวลคุณสายันเชษฐากุลพระครูสังกิตโสพลวัดหนองจระเข้พระราชโสพลวัดราชบำรุงพระนิพากรกิติวิราชวัดตรีทศเทพ พระปัญญาวิสุทธิโมรีวัดเทพนิมิตรพระครูปัญญาพรโสภิตวัดตรีทศเทพพระเทพดิลกวัดปทุมวนารามพระสัตตอัสสกโทวราชบพิตรคุณพรชัยคุณสุนีธโนปัจจัยสิทธิ์และครอบครัวทั้งหมดนี้รายละ 50,000 บาท คุณเจี๊ยบคุณหมอชริตปิยนาถ 30,700 บาทขอประทานโทษ 37,000 บาทพระสุธีธรรมานุวัตรวัดประเชตุพน 32,000 บาทพระชินวงศ์เวทีวัดตรีทศเทพ 30,000 บาทพระครูวิทูลธรรมกิจวัดพระศรีมหาธาตุ 30,000 บาทพระมหาสมทรงสิริธโล 30,000 บาท พระมหาสมทรงสิริธโรศิษย์เก่า VHU 30,000 บาทดร.อัศวินแพทย์หญิงชนิดวันเด็กหญิงอลิสาวิทยาชาคร 30,000 บาทพระเทพสุธาจารย์วัดเขาบางทราย 20,000 บาทพลเอกนิพนธ์คุณภาวันปานมงคล 20,000 บาทคุณชุมพลชาวเกาะ 20,000 บาทพระเทพเจติยาจารย์วัดโสมนัสวิหารพระครูวิสุทธิศีลวัฒน์วัดโสมนัสวิหารคุณกังวานคุณธิติรัตน์วุฒิวีวัฒน์คุณโอรานอัศวฤทธิกุลสรพานมัทุรสวัดถาวรวราราม 2,400 บาท นายแพทย์นรวีพันตรีหญิงดร.พนมพรพุ่มจันทร์ 2,000 บาทหม่อมหลวงจุรกะวารส 2,000 บาทคุณสุนันทาธนสุขเสถียรคุณนลินีเมธสุวรรณโรจน์ 2,000 บาทคุณสนั่นคุณเทียมจิตสุขสิงห์ 2,000 บาท คุณวิมลคุณวราวันเหลืองวัน 2,000 บาทคุณทัศน์ 1,000 บาทนะฮะหลานคุณบุญชูปัญญาชีวะคุณสมศรีพนมวันณอยุธยา 1,000 บาทคุณอริยศสุนและครอบครัวเกษมศรีณอยุธยา 1,000 บาทคุณประภาดาทองไทย 1,000 บาทคุณเอกนันท์สันประดิษฐ์ 1,000 บาทคุณนภาพรประภัยและครอบครัว540 บาทเภสัชกรพงษ์เคเบศรพินโยวงศ์100คุณเจียนจางรัฐจังหวัด คุณสุรเดชคุณดรุณีคุณอัธรุตคุณอิดคุณอลิน 100,000 บาท คุณสุวรรณแม่ชีละอบุญทวีศิริลักษณ์คุณสุรศักดิ์ฉันทะอมรวงศ์คุณสุรินทร์รัตน์โรจนากมลวัฒน์คุณศักดิ์ชัยปัญญาวรกุลชัยคุณสุรพงษ์ฉันทะอมรวงศ์คุณธวัชชัยพรไพรเพชรคุณรัศมีแซ่โง่คุณสารุทัยกิจธนุประเสริฐคุณอริสาคุณวิเศษรวมกัน 100,000 บาท คุณทัศนีฉันทะอมรวงศ์คุณปฐมพลคุณกลุ่มกิ้มคุณสมคิดอรุณสุขจีคุณชัญญานุชคุณวิบูลชัยคุณมลฤดีริมพฤทธรรมคุณจรินพัฒน์คุณจิรเมธโรจนากมลรัตน์คุณธนนินนพธัญวัฒน์ รวมกัน 64,400 บาท คุณคณะของพี่นิเวศธรรมสถานบุญมีและคุณบุญนาคคณะญาติธรรมรวมกัน 57,150 บาทคุณสุชนคุณจันทิมารัตนวรวิมลวินคุณนิ่มนวลคุณวินรุ่งกรุด 50,000 บาทดร.ชัยนรงค์ณลำพรณลำพูนขอประทานโทษดร.ชัยนรงค์ณลำพูน 50,000 บาทนี่เป็นพิสุไปหมดแล้วนะครับเนี่ย ร้อยเอกอนุชิตตันศรีกุลและคณะ 50,000 บาทในบัญชีนี้ 1,890,000 1 บาทถ้วน1 บาทมาจากไหน ครับมี1 บาทจริงครับ ครับ ครับ 1,890,000 บาทถ้วน อาจจะเป็น 1,000 ก็ได้ครับ 1,000 ของผู้หญิงนั่นแหละครับ นี่9อ่านในตัวหนังสือ ของคุณหญิงนะครับ 1,000 เนี่ยต้องมาทำให้เต็มแล้วคุณหญิงเนี่ย ครับทั้งหมดนี้เป็นบัญชีที่เป็นเอกสารนะครับ อาจจะมีบัญชีที่ไม่เป็นเอกสารอีกนะครับ นอกจากนั้น อินเดีย 55,960 รูปีนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดเป็นเงินบาทนะฮะ 443,031 บาทถ้วน สาธุเอามีข้อมูลมาจากพี่โพธนะฮะนอ.สมโพธิผลเต็มบอกว่าหลวงพ่อถาวรวัดปทุมวนาราม อยู่กับโยมบึ๋ง หนึ่ง Suṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
หันหน้าเข้าหาพระสงฆ์นะครับ แล้วกล่าวคำถวาย
กรุณาว่าตามนะครับ Imaṃ bhante saparivāraṃ kaṭhinaceevaradussaṃ saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ paṭiggaṇhātu paṭiggahetvā ca iminā dussena kaṭhinaṃ attharatu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกรานด้วยผ้ากฐินนี้ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้ง
นำผ้าวางไว้ที่พานเลยครับ ถ้าไม่มีพานก็ถวายแก่พระสงฆ์นะครับ ครับ ขอเชิญโยมกลับเข้านั่งที่รับรองครับ พระคุณเจ้าทั้งหมดครับ กระผมได้ขอประทานกราบเจ้าพระคุณสมเด็จแล้ว พิธีถวายเป็นอันเสร็จหน้าที่สงฆ์ ขอมอบกัปปิยภัณฑ์ ร่วมทอดกฐิน สร้างหอพักพระนักศึกษาไทย ณ มหาวิทยาลัยบานารัส ฮินดูพาราณสี ประเทศอินเดีย วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 เป็นจำนวนเงิน 9,199,999 บาทถ้วน 9,199,999 บาทถ้วน ท่านทั้งหลายโปรดสาธุการพร้อมกันครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ปวารณาบัตร เจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี พร้อม